โอเคครับแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีและของเพื่อน Identity V ทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับ I am Wu Shang นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูการแข่งของขาวดำนะครับใน COA เลยนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณเมื่อ 1 เดือนก่อนนะครับ เป็นช่วง Qualify
Okay, but on the side of Eden, he banned
North America Europe นะครับนะก็คือเป็นรอบคัดเลือก ของอเมริกายุโรปนั่นเองนะครับเนาะ
four survivors
Priestess,
อเมริกาเหนือกับยุโรปนะฮะนะ
out.
I can see
NAEU อะไร
because it seems like he might go for
เนี่ยด่านที่ได้มาเป็นทางด้านของ Moonlit River Park นะครับเนาะ
Gotta get out forward.
เดี๋ยวเราดูการแบนของเขาก่อนเนาะ
And then
โบนี้เป็นโบที่ 3 แล้วก็สถานการณ์นะครับ
between, yeah, whoever's left might
เนาะเสมอกันนะครับเนาะ2โบเลยนะครับ
Oh,
เป็นโบ3ครึ่งแรกนะฮะ
Priestess to come in.
แล้วแบนมาเป็นทางด้าน
that's basically 3 out of 4,
ตัว ช่วย 2 แล้วก็เป็นเซียนะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เนาะ
might have been the priestess.
Yeah, we'll wait because they might,
แบน forward แล้ว ก็ Mercer แล้วก็เป็นเซียนะครับ
they might
Yeah.
เดี๋ยวรอการยืนยัน
And again, a big map like this, I don't know.
เนาะ
Nah, it's not gonna work that well. Yeah.
But Priestess,
Too far Priestess to cover. Yeah.
Exactly. Yeah.
เดี๋ยวจะไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราถัดกันเลยดีกว่าเนาะ
Is also very
เขายืนยันการแบนแล้วครับเนาะเดี๋ยวมาดูเซอร์ pick 2ตัวแรกนะ
Yeah.
อ๋อต้องแบนก่อนลืมไป
Mary.
อ้าวแล้วแบนยืนยันเรียบร้อยครับเนาะแบนเป็นทางด้าน
Okay.
And the Dreamers too.
กาลาเทีย กับ ทางด้านของ
Okay, I know you did get the scope,
มาดามเรดี้นะครับเนาะมาดามเรด
Okay, so yeah, it seems like maybe he might
แล้วมาดู
wheel.
line up ของเซอร์กันดีกว่าครับนะคลิป นี้ก็เป็นคลิปที่2ไหมที่ผมมาพากย์เกม
Based on
เนาะ
that will depend, but
ก็นานแล้วนะอันนี้ลอง
wheel in this map has shown to give a lot of results.
test ระบบของ โน้ตบุ๊กหรอกเนาะ
So
ยังไม่
we are
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้โน้ตบุ๊กในการอัดเนาะ
Hunter, one is Mary,
ครั้งก่อนอันนั้นใช้คอมเนาะแต่ว่ามันจะมีปัญหานิดหน่อยลองมาใช้โน้ตบุ๊กดี กว่า
I hope that BZY is ready
โอเคครับเดี๋ยวมาดูทางด้าน BZY pick เซอร์กันดีกว่าครับเนาะ pick มาเป็น
especially
Princess Ada ครับนะ
Breaking Wheel, because right now you can see that they are only banning. The EU did not even bother banning Priestess, which proves that he might be gearing up towards
เขาปล่อยให้ มาน้อง เก๋หลุดมานะครับยังไงก็ต้อง pick มาอยู่แล้วเนาะ
Hunter that is very
เดี๋ยวมาดูการแบนตัวต่อไปของเขาดีกว่าเนาะ
teleport.
เซอร์เขาแบนเขา pick 2เสร็จฮันเตอร์ต้องแบนเพิ่มอีก1นะ ครับนะ
Seems like in his wheel
แบนไปทางด้านของแมคคานิกนะครับนะ
banning the mechanic. Okay.
มาดูการ pick 2 ตัวสุดท้ายของ
This kind of
BZY ดีกว่าครับ
or creative lineups
เป็นทางด้านของช่างแต่งศพนะครับนะ
Balmer coming back into the mix.
Yeah, I mean, why not?
เป็นช่างแต่งศพแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นทางด้านของ
Wild.
หมูป่าครับนะเซตนี้นะฮะนะ
So yeah, they just substitute Mercenary for
มีหมูป่าที่ถอด ช้านะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยถอดแท้ปกติเนาะ แต่ว่าเก๋ถอดช้าแค่
Yeah.
10% ไม่เป็นไรนะครับนะ
In this lineup,
แล้วจังหวะนี้พลิกมาเรียบร้อยนะครับนะทางด้านของ
Okay, so Eli did mention
PTA นะครับนะพลิกมาเป็นทางด้านของขาวดำเนาะ
okay.
จะทำให้ท่าเดิน ของ
He's not afraid of
ขาวดำมันดูแปลกๆไหม
the
พี่เก้งก้างเลยนะเนี่ย เก้งก้างเลยอะท่าเดินเขาดูแปลกไปหน่อยนะเสียดายจริงๆน่าจะเดินดูน่าจะปรับให้มันเดินดูดีหน่อยเนาะ
early game.
Insolence, 6, 9, 12,
คือท่าเดินเขาแปลกดีนะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราถัดไปช่วงที่เขาเกมเริ่มมาเลยดีกว่าเนาะ
teleport.
But very Aggressive Wu Chang
เดี๋ยวนะ
Counter and bound.
กด
counter for him.
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
Away. That's
การแข่งไว้ใน
Oh,
description ให้อีกทีนึงนะครับนะ
Yeah.
แล้วทางด้านขาวดำนะครับ
Let's go.
เกิด ตรง
Oh my god, he spots
ม้าหมุนนะครับนะตัดตรงไปสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ไม่เจอไกลเพราะว่าเซอร์เนี่ยเขาน่าจะรู้จุดเกิดแล้วก็วิ่งฉีกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเจอเป็นทางด้านของ
the wildling first.
He's gonna go for
พราวนะครับเนาะเป็นทางด้านหมูป่าครับเนาะเหลามาแล้ว
a wildling
warp
There we go.
ปั๊บขึ้นหมูปุ๊บเลยครับเนาะ
Especially Black Portal, like
มองเครื่องครับนะ perk ที่เอามาเป็นเปิด gate นะครับเนาะแล้วก็เหมือนจะเป็น blink นะ
already
blink หรือ tele วะ
portal ready just in case over at one of the stops.
Not afraid.
มองไม่เห็นนะฮะนะ
Yep, he's not afraid. Yeah, he like see
น่าจะเป็น tele มากกว่าเนาะ
portal right in
จังหวะนี้วินเทจ set warp เรียบร้อยครับเนาะ hunter ก็ตี warp ทิ้งอย่างเดียวเนาะ
Oh my gosh.
That portal was supposed to go up to
Okay.
แล้วเหมือนเดินขึ้นมาดักครับนะ
Exactly. Now
รอ warp ล่มอย่างเดียวครับจังหวะนี้เนาะ
chasing him
แล้วเอา spell มาเป็นทางด้าน blink นะแล้วกำลังจะมาแล้วนะครับนะตอนนี้เปิด gate เปิดขึ้นไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับถ้าตีอีกทีนึง gate ก็น่าจะใกล้เปิดแล้วนะ จังหวะนี้ยังไม่รีบร้อนครับนะพังไม้ไปก่อนเนาะน่าจะเอาพังไม้ไวมาด้วยนะแล้วตีไป gate เปิดทันทีครับจังหวะนี้
He got his skill already.
จะแปะ warp เหรอครับกระดิ่งดักไหมครับไม่กระดิ่งครับเนาะ
Okay, now he's able
blink ขึ้นตามรถไฟไปแล้วตี Terror Shock ไปได้ครับนะ
Shock on the
Saw that.
perk ที่เขาเอามาน่าจะเป็นทางด้านของเปิด gate
But yeah, but that was
พังไม้ไวแล้วก็ตาแดงนะครับนะ
brought insolence, so he definitely needs to get a blink trade to just get
โอเคครับน้าหมูป่ามา stand เลยนะครับเนาะมา stand รอช่วยเลยนะครับนะ
Wildling has no choice.
วิ่งมาไวพอตัวเลยครับเซตไม้ให้เรียบร้อยแต่แบบนี้โดนพังได้นะไม้เนี่ย
Just to camp.
เหมือนทำให้ไม้โดนพังฟรีไปเลยเนาะ จังหวะนี้หมูป่าก็น่าจะยื้อ phase ไปตามระเบียบเนาะ hunter ไม่ได้เอาเช็ดเลือดไวมานะครับเนาะก็เป็นน่าจะเป็นพังไม้
Still early game. Let's see how they're going to be
สองสำคัญเลยแหละ
out.
เขาไม่เอาเช็ดเลือดไวมานะฮะนะ
Now at full presence.
หมูป่าเลยเข้าช่วยได้เนาะ
Yeah, he's going to be using that skill.
ถ้าจะโดนไม่โดนเบิ้ลคู่ครับสวยครับนะ แต่ว่าพินเทสไม่มีอะไรให้รอดแล้วนะ warp ยังไม่มาทีนะ
The wildling
หมูป่าจะชนช่วยได้ไหมครับจากจังหวะนี้ครับตีครับตีล้วงไม้เข้าไปเนาะ
hit there.
พินเทสโดนไปเรียบร้อยนะแต่ว่าหมูป่าอ้าวพินเทสบอกล้มโล่งๆให้โดนชนเลยครับนะ ล้มอย่างนี้คือหมูป่าชนได้ง่ายนะครับนะ แล้วก็ชนได้ไกลด้วยนะ
Yeah, that's true.
บอกเลยถ้าอุ้มหลุดทีนี่คือถ้าอุ้มแล้วโดนชนนี่คือไปไกลนะแล้วจังหวะนี้อุ้มขึ้นมาครับชนไถไปครับนี่ฮะอย่างดีเลยครับนะแปะ warp ไปนะครับจะต่อขึ้นตรงนั้นครับแต่หน้าทันไหมครับอ้าวแล้วกด skill check ไม่โดนนะครับนะ กระดิ่งกด skill check ไม่โดนเลยทำให้คอหักแล้วติดสลับทิศทางเนาะ
Able to get the push
หมูป่าตัดสินใจไม่ชนนะครับแล้วลงหมูน่าจะเป่านกหวีดกันหรือเปล่า
Now the boar is
หรือว่าจะขายครับเนาะต้องมาดูแผนของเขาเนาะเป่านกหวีดครับเนาะแต่เป่าอย่างนี้นี่คือโล่งจ๋าเลยนะ
Getting the Wi-Fi.
มีโอกาสที่จะช่วยไม่ได้นะครับเนาะขาวดำถึงจะไม่เอา perk cooldown ไวมานะครับนะแต่ว่าทางด้านขาวดำเป็นร่าง Black ด้วยนะแล้ว gate เต็มด้วยช่วยยากนะครับนะ เราตีไปครับนะจังหวะนี้จะเข้าเก้าอี้ทันหรือเปล่าต้องมาดูกันครับนะกระดิ่งไปครับไม่กระดิ่งเนาะเอาชัวร์นะ
Safe
จังหวะนี้เดินพับไม้มาครับนะกระดิ่งเอ้าแล้วเหมือนมือลั่นเหรอครับ อ้าวจังหวะนี้เหมือนทางด้านของ Hunter เนี่ยน่าจะมือลั่นไปโดนปุ่ม warp ล่มนะครับนะ จังหวะนี้พินเทนบอกได้ต่อลมหายใจครับแล้วชนวืดไปนิดนึงครับนะเสียดายนะ แล้วจังหวะนี้เปิด warp ขึ้นไปบน station แล้ว Siphonic Soul ดูดวิญญาณตามมาติดๆครับนะ
Soul siphoning.
จังหวะนี้โดน skill หลอนประสาทตีล้มไปครับนะ ส่วนทางด้านหมูป่าเนี่ยหมูเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ1/4นะครับ เวลาการขี่เนาะ เครื่องตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณ70เปอร์นะ แล้วจังหวะนี้อุ้มบิงเรียบร้อยครับเนาะหมูป่าบอกอดเลยเรา จังหวะนี้หมูป่าต้องวิ่งครับเนาะแต่ดูจากลักษณะแล้วอาจจะโดนเอาต่อได้นะครับ ถ้า Hunter ไม่ไปสนเครื่องเนาะ จังหวะนี้ Siphonic Soul เงี้ยๆตามมานะ เครื่องตอนนี้ยังได้แค่ประมาณ 20%อยู่เลยนะครับเนาะต้องยื้อกันอีกนิดนึง แต่จังหวะนี้โดน warp ล่มมาตบล้มไปครับนะ
Wow, one cipher remaining. He's got the walling, but the
เท่าที่ดูภาพรวมนะครับ ทางด้านของ
cipher. So the
Hunter เนี่ยทำได้ดีไหมทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่บีบให้เขาต้องมา ช่วยไวกันนะครับนะถึง2รอบเลยนะ
Such a big map. The priestess is down.
Oh my god, tinnitus already
โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่านะว่า Psychologist ที่ซุ่มอยู่จะช่วยได้หรือเปล่าเนาะเขาเดินมาดักแล้วนะ เดินมาโซนเลยนะ โซนไกลแบบนี้โอกาสช่วยไม่ได้สูงมากเลยนะครับนะตัวนี้เนาะ แล้วโซนไกลระดับโคตรพ่อโคตรแม่ครับนะ น่าจะโดน warp ล่มยัดได้หรือเปล่า น่าจะไม่เหลือครับนะโดน warp ล่มยัดนะ แล้ววิ่งมาอย่างนี้โดนดูดวิญญาณตายอย่างแน่นอนครับนะบ้องเข้าไปครับนะ เครื่องจุดทันทีครับนะโอ้โห จุดมาแต่ไม่ทันครับเนาะ Psychologist ต้องล้มไปก่อนเนาะแล้วก็หมูก็ขึ้นขี่นั่นเองนะครับนะ บิงยังมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ cooldown อยู่ที่70วินะครับนะ แล้วบิน Siphonic Soul ตามไปเลยครับเนาะแล้วเห็นรอยเท้าลิบๆอยู่ล่ำไรหรือเปล่าเนาะเวลาเราขี่หมูเนี่ยมันจะทิ้งรอยเท้านานขึ้นนะครับนะเวลาเราเล่นหมูป่าอันนี้เป็นความรู้นิดหน่อยเนาะ Hunter รู้เลยแหละครับว่าหมูป่าเนี่ยอยู่ในบ้าน2ชั้นเนาะเขาก็ขังไว้เลยฮะเนาะออกมาโดน warp ล่มตบแน่นอนครับเนาะ จังหวะนี้ก็คือรออย่างเดียวครับเนาะรอกดจน บิงมาก็ยังได้นะครับเพราะว่าประตูเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าอีกคนหนึ่งไปเปิดประตูนึงแล้วจังหวะนี้ก็น่าจะเช็คมั่นใจแล้วแหละว่าอีกคนหนึ่งน่าจะไม่มาช่วยนะก็บินขึ้นมาตามหาเลยครับเนาะ แล้วเหมือนจะซุ่มอยู่ตรงประตูแล้วกระโดดลงไปครับจังหวะนี้ปีนหน้าต่างตามลงมาครับเนาะ จังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับแล้วโดน warp ล่มครับจังหวะนี้แล้ว warp ไปตรงกลางไม้เดินทะลุไปเลยครับแล้วตบล้มไปมันที่เรียบร้อยนะเป็นเกมเก็บ3เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ
First 3K
ขาวดำนะ
day for TPA versus BZY, and
อันนี้เป็นเซิร์ฟของ NA-EU นะครับนะขาวดำเนี่ยยังมอง
Hero is going to be the last person to leave.
ว่าถ้าไปเล่นในแข่งเนี่ยต้องการ buff อีกเยอะเลยเพราะว่าเนื่องจาก
Congrats, P1 first 3-1
ขาวดำมันยังมีข้อด้อยในหลาย ๆ จุดอย่างเช่นการไล่ต้นเกมช้านะครับ
With a Wu Chang.
ถ้าเกิดเขาไม่มีเปิด
God.
gate กับ blink เนี่ยบอกเลยว่าเอาไม่ลงนะครับ
Nice.
นะ
They definitely bought a lot of time.
ยิ่งนะเป็นเซอร์โหดๆนี่บอกเลยว่า
They did.
Just the Walling, the surviving all the way until the last
น้ำตาไหลแน่นอนครับนะ ขาวดำข้อดีตอนต้นเกมเนี่ยมันจู้ค่อนข้างง่าย
cipher. Just
ถ้าเกิด ไม้แรกจู้ได้นานเนี่ยขาวดำเนี่ย
unfortunate that the Cyclops just got siphoned
จะเล่นลำบากเนาะแต่ถ้าเกิดไม้แรกโดนไวเนี่ยก็จะเป็น
by the Blackboard. I think if she doubled back
ลำบากที่จะเป็น เรื่องการ
when Wu Chang was channeling the umbrella, that would have scored.
ก็จะเป็น ปัญหาได้นะครับเนาะแล้วก็ขาวดำเนี่ย
Yeah.
ถ้าเกิด
Yeah.
เป็นร่าง Black แล้วเขาเอา cooldown ไวมาด้วยเนี่ย
Still, like, yeah, the placements of the umbrella and
ถ้าเกิด ช่วยพลาดนะ ครับมีโอกาสสูงนะที่จะโดน
I want to highlight on Edu's side was
เอาล้ม หน้าเก้าอี้ได้ถ้า
really on point because this is a survivor team that
ไม่ใช่เมอร์เซนเนาะเพราะจะ ดูจากการแบนตะกี้เขาจะแบนตัว
well coordinated, right? So they did buy enough time.
ช่วยออกทั้งหมดเลย
They bought so much.
ตัวช่วยที่มัน เป็นยังไงตัว ช่วยแข็งๆไม่ว่าจะเป็น
It's just that I think the presence that was built kind of stacked up already.
forward หรือเมอร์เซนนะครับว่าแบน ทิ้งทันทีเลยเนาะแล้ว
Yeah.
And
ก็แบนแม็กนะครับ เนาะเพื่อไม่ให้เครื่องมัน
yeah, he was really able to play up the white and black phone really well, Wu Chang.
ไวแล้วก็แบนเซีย กันเขาส่งนกมาเพื่อป่วนเกมนั่นเองนะครับ
So he knew when to switch. He knew when to
โอเคครับขาวดำทั้งหมดทั้ง มวลก็ประมาณนี้เนาะ
use that siphon
เดี๋ยวถ้า
Yeah.
for him to just be patient enough for
ว่างๆ ถ้ามี โอกาสเดี๋ยวผมก็จะเอาเกมอื่นๆมา
him to just rely.
อัดลงนะครับเนาะแต่เดี๋ยว
I think also he, when it came to picks and bans,
จะ ลองไป ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า มี
he dealt with the worst of it,
เท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผม
which was the priestess and Wildling.
สังเกตมานะ ขาวดำเนี่ยถูกหยิบมาเนี่ย
So yeah, kudos to Edu.
ในการแข่งเนี่ย
And kudos also to the
ประมาณ 3 ครั้งเนาะแต่ ว่า
Survivor team for
จะเป็นการ แข่งแบบรอบ
being able to last that long with such a well-oiled hunter.
คัดออกของ
This is
NA-EU อย่างเดียวเนาะอย่างอื่นยังไม่เห็นเนาะในเซิร์ฟจีนก็ไม่เห็นทีนะครับ นะ
Yeah, and he was
โอเคครับนะ
yes,
ขาวดำเนี่ยโดยภาพรวมก็ประมาณนี้แหละนะ
Yeah.
ก็มีได้ โผล่การแข่ง
But I would like to point out that there was one point
บ้างนานๆทีเนาะมีมาให้หายคิดถึงนะ
which
โอเคครับ เดี๋ยว
totally decided the fate of
คลิปนี้น่าจะลงวันเสาร์เนาะ
the part where Wildling was ready
ส่วนคลิป
to
เกมแข่งเนี่ยน่า
dash towards the balloon.
Right.
part อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะลง ให้ประมาณ
And the blink there,
วันอาทิตย์ นี้นะครับเราจะเป็นคลิปแข่งของ
that was one. Yeah,
GH นั่นเองนะครับ GH ทีมไทยนะครับนะเดี๋ยวจะลอง
there he would have.
Yeah, both
มา วิเคราะห์เกมกันอีกรอบนึงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นการ
Edu's blink
เล่นโดยภาพรวมนะครับนะ
utilization, the blink tent shop and the blink
เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับนะทางด้านของ
blink.
นักจิตตะถอดไป 200% เลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ ช่างแต่งศพถอดไปถึง 300% เลยนะครับก็พูดง่ายๆครับเกมนี้นะครับนะก็มีคนถอดอยู่แค่2คนคือนักจิตตะกับทางด้านช่างแต่งศพเนาะส่วนหมูป่าเนี่ยก็จะรอช่วยอย่างเดียวเลยนะครับนะ แต่ว่าเกมนี้นะครับนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านของ จิตตะเขาช่วยพลาดด้วยจุดหนึ่งแต่ว่า มันก็แก้ยากในระดับหนึ่งเพราะเนื่องจากจิตตะเนี่ยเขาไปจุดเครื่องเสร็จใช่ไหม hunter ก็ต้องรู้ว่าจิตตะอยู่ตรงนั้นเขาก็ต้องเดินไปดักเนาะแล้วมันก็เป็นไปได้สูงมากที่จะ โดนตีล้มเนื่องจากขาวดำเกตเต็มแล้วระยะทางไกลขนาดนั้นตายกับตายอย่างแน่นอนครับนะ แต่ผมมองว่าอันนี้ไม่ได้จะ discredit ใครนะครับ แต่ว่าขาวดำเนี่ยเขาทำได้ดีตรงที่เขาสามารถจับได้ไวนะครับนะ มันไวมากไหมมันก็ไวในระดับหนึ่งเพราะเนื่องจากอะไรคือต้นเกมเขาว้าไปปั๊บแล้วเขาไปเจอทางด้านของหมูป่าเขาบีบให้หมูป่าต้องขึ้นหมูทำให้หมูป่าเนี่ยถอดช้ากว่าจะได้เข้าเครื่องก็สักพักเลยแหละแล้วก็พอเขาไปเจอ Princess เขาก็ไปเอา Princess แล้วก็ blink ยัดได้ไวทำให้ gauge เขาเกือบเต็มเลยนะครับนะ จะเห็นว่า Princess เนี่ย ไม้แรกเนี่ยเขาโดนไวด้วยนะครับเนาะเพราะว่า hunter เขาเนี่ยมีเปิด gauge ด้วยนะมันเลยทำให้ gauge เขามาไวแล้วก็พอเขาจะขึ้นรถไฟก็โดน blink ยัดนะครับนะทำให้เครื่องของ Princess โดนโซนแล้วก็ hunter เนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าหมูป่าเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนทำให้หมูป่าต้องรีบมาไวเพราะถ้าเกิดเขามาช้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เขาโดนตีแล้วก็เบิ้ลหน้าเก้าอี้ล้มได้เนาะทำให้เกมนี้เนี่ยต้องมีคน run เครื่องแค่2คนแล้วต้อง run ถึง5เครื่องเลยครับนะจะสังเกตจากเปอร์เซ็นต์ได้นะครับนะคือ2คนนี้เขา run เครื่องแค่2คนนะเกมนี้หมูป่าก็จะคอยซับอย่างเดียวเลยนะจะไม่ได้ถอดเลยเกมนี้มันเลยทำให้เครื่องช้าด้วยระดับหนึ่งเนาะเพราะเกมนี้เขาไม่มีตัวถอดไวนะ เครื่องมันเลยจะเดินช้าหน่อยหนึ่งนะครับสังเกตจาก status ด้านล่างเนาะคือช่วงประมาณ ก่อนเร่งการถอดรหัสเนี่ยมันมีเสร็จแค่เครื่องเดียวนะครับแล้วมาเสร็จอีกทีนึงเครื่องที่2ตอนเร่งการถอดรหัสเนาะ เครื่องมันก็จะประมาณนี้เลยนะเครื่องกว่าจะ run เสร็จเนี่ยมันค่อนข้างช้าระดับหนึ่งเลยนะ2เครื่องแรกจะ run เสร็จประมาณช่วงนาทีที่1เนาะประมาณ เกือบ2นาทีอะครับนะแล้วไปเล่น run อีกเครื่องหนึ่งตอนประมาณ3นาที30วิแล้วก็อีกเครื่องนึงตอนประมาณ4นาทีแล้วก็จุด ประตูได้เนี่ยตอนประมาณนาทีที่ประมาณนาทีที่6นะครับนะ แต่ว่าตอนที่เขาจุดประตูเนี่ยคือหมูป่าเขาค้างนะครับนะ จริงๆแล้วเกมนี้มันเป็นทรงเสมอนะครับแต่ว่าผมมองว่าจุดที่มันเป็นจุดพลิกผันนะผมมองว่าเป็นทางด้านของ Ghost Queen นะเป็นจิตตะเนี่ยเขาเข้าช่วยไม่ได้พอเขาเข้าช่วยไม่ได้ปั๊บเขาโดนตีล้มแล้วเขาไม่มีไทยด้วยไงพอเขาโดนตีล้มจุดประตูเสร็จแล้ววิ่งไปช่วย แล้วเขาโดนตีล้มต่อซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้พกไทยมาด้วยทำให้ hunter เนี่ยสามารถจับเขานั่งได้ทันทีแล้วหมูป่าขึ้นขี่หมูเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่รอดเพราะเนื่องจากขาวดำรู้แล้วเขาต้องวิ่งไปทางนั้นอย่างแน่นอนวิ่งขึ้นไปบนบ้าน หลังจากนั้นเขาก็กลับมาดูเก้าอี้เผื่อทางนั้นเอ็มบาเมอร์เขาเข้าช่วยแต่เขายืนไปสักพักหนึ่งเขามั่นใจแล้วว่าเอ็มบาเมอร์เขาไม่ได้เข้ามาช่วยนะครับนะทีนี้เขาก็ไปไล่หมูป่าเอาตายเลยและหลุมเนี่ยก็ไม่ได้เกิดตรงนี้ด้วยนะครับเนาะเลยทำให้โดนเก็บสามไปได้นะ แต่ผมมองว่าตอนนี้นะนักแข่งก็ทำได้ดีแล้วนะครับนะทำอย่างสุดความสามารถมากที่สุดแล้วแหละนะเก่งนะท่านเก่งทั้งเซอร์เลยนะแก้เกมกันไปแก้เกมกันมานะคือ เกมลูกเกมเนี่ยมันเป็นทรงเสมออยู่แล้วแหละนะครับเนาะเสมอถึงชนะนะเพราะว่า หมูป่าเนี่ยมันซับได้ก็จริงครับเนาะแต่ว่าจะให้แบบพุ่งชน Blink Hunter มันก็ยากหน่อยนะคือมัน พุ่งชนยากมากเลยนะครับเพราะว่า หมูป่ามันเป็นพุ่งแนวตรงนะมันจะแบบพุ่งแล้วเลี้ยวหลอกก็ไม่ได้นะ หมูป่าตามตานี้ก็ทำได้ดีนะครับถือว่ายื้อ Hunter ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละนะ ถ้าไม่มีหมูป่าเกมอาจจะแย่กว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ โอเคครับนะ โดยรวมประมาณนี้นะครับนะการ run เครื่องเนี่ยเขาจะทำได้ช้าไปหน่อยนึงเนาะเนื่องจาก มันไม่ได้มีตัวถอดแล้วก็ run กัน2คนเนาะ run 2คนต้องถอด5เครื่อง
Really pivotal
โอ้ลำบากน่าดูนะครับนะ
to secure himself
คือมันมีแค่2คน แต่ต้องถอดถึง5 เครื่องเลย
that double priestess.
นะ
All those blinks were
มันก็เลยเครื่องไม่ทันนั่นเองเนาะ
dedicated to that priestess. So that's how slippery the survivor team of BZY is. So we see here the
โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับนะ
data. I don't think we saw much.
ถ้าพูดผิดหรือว่าไม่ถูกใจใครตรงไหน
You can see that
ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะถ้าเกิดอยากให้ผมเนี่ยเอาเกมไหนมาให้ดูกันอีกก็บอกได้เลยนะครับนะสำหรับทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณเท่านี้นะ
the Sarah having pushing 300% really the tail of the as well as the
บ๊ายบายลาตรีสวัสดิ์ครับ
and unfortunately, this.